Lego and Sun อี พี สี่สิบสอง คนที่อยู่เบื้องหลัง ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นถี่ละรัวทำให้อลันค่อยๆรู้สึกตัวแล้วลืมตา ก่อนรีบเด้งตัวลุกขึ้นจากโซฟาห้องนั่งเล่น เปลือกตากระพริบปิบๆ เพื่อปรับโฟกัสให้กับแสงสว่างที่สาดส่องผ่านกระจกใส เข้ามากระทบกับม่านตา มือเล็กยกขึ้นนวดขมับสองข้างพลางคิด นี่เขานั่งรอพี่หวังฟู่จนเผลอหลับไปหรอเนี่ย งั้นแสดงว่าเมื่อคืนพี่หวังฟู่ไม่ได้กลับมาสินะ ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง อลันจึงสลัดความสงสัยทุกอย่างออกจากหัว แล้วลุกขึ้นเดินไปเปิดประตู เลิกคิ้วขึ้นมองบอดี้การ์ดตัวโตสองคน ที่บนมือหนึ่งในสองคนนั้น มีถาดบรรจุอาหารเช้า ซึ่งประกอบไปด้วยขนมครัวซอง และกาแฟคาปูชิโน่ ขออนุญาตนำอาหารเข้ามาเสิร์ฟครับ ภาษาอังกฤษสำเนียงอิตาลีจากบอดี้การ์ดหน้าโหดดังขึ้น เพื่อขออนุญาตเข้ามาในห้อง อลันมองบอดี้การ์ดตัวโตทั้งสองคนสลับกันไปมาครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยตอบกลับ เชิญครับ เมื่อได้รับอนุญาต บอดี้การ์ดทั้งสองคนก็เดินนำอาหารมาวางลงที่โต๊ะ หนึ่งในนั้นเดินไปสำรวจภายในห้อง ทำให้อลันต้องมองดูอย่างแปลกใจก่อนเอ่ยถามไป มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณไม่ต้องตกใจ พวกเราแค่สำรวจดูความปลอดภัยในห้องนิดหน่อย เป็นคำสั่งของคุณหวังฟู่ พอได้ยินบอดี้การ์ดคนนั้นพูดถึงหวังฟู่ อลันก็รีบถามกลับไปทันที จริงด้วย นี่พี่หวังฟู่ยังไม่กลับมาอีกหรอ ยังครับ แล้วจะกลับมาตอนไหน วันนี้คงไม่กลับ ทำไม การถามจี้ของอลันทำให้บอดี้การ์ดคนดังกล่าวตีสีหน้าเข้มขึ้นด้วยความไม่พอใจนิดๆ แต่อลันก็ไม่ได้สนใจยังคงถามต่อ ว่าไง พี่หวังฟู่จะกลับมาตอนไหน น่าจะตอนเสร็จงาน งั้นเหรอ งานอะไรอ่ะ บอดี้การ์ดหนุ่มถึงขั้นขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างไม่พอใจ เมื่อดูเหมือนเด็กที่เจ้านายเขาสั่งให้มาดูแล จะทำตัวสอดรู้สอดเห็นเกินสมควร นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณควรรู้ครับ และพวกผมก็ไม่ได้มีหน้าที่มาตอบคำถามของคุณ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าพี่หวังฟู่ไปไหน แค่นั้นเองไม่เห็นจะต้องทำหน้าโหดขนาดนั้น อลันส่ายหัวให้กับบอดี้การ์ดหน้าโหดทั้งสองคน ก่อนเดินไปนั่งลงที่โต๊ะอาหาร หยิบขนมครัวซองขึ้นมากัดกิน แล้วยกแก้วกาแฟขึ้นดื่มตามลงไป ทำตัวเหมือนไม่สนใจบอดี้การ์ดทั้งสองคน แถมยังไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวให้กับใบหน้าโหดๆของชายหนุ่มตัวโตทั้งสองคนเลย และนั่นทำให้บอดี้การ์ดทั้งสองคนหันมามองหน้ากันอย่างแปลกใจกับปฏิกิริยาของเด็กหนุ่ม เพราะถ้าเป็นเด็กทั่วไปเดินบอดี้การ์ดหน้าโหดสองคนเข้ามาคุมถึงในห้อง คงมีหวาดกลัวหรือไม่ก็ตัวเกร็งกันบ้างล่ะ แต่นี่อะไรทำตัวสบายๆอย่างกับอยู่บ้านของตัวเอง เออ แล้วนี่พวกนายยังยืนทำอะไรกันอยู่ ไม่ออกไปล่ะ พวกผมต้องอยู่เฝ้าคุณในนี้ จนกว่าคุณหวังฟู่จะกลับมา เฝ้าฉัน เฝ้าทำไม ถ้าพี่หวังฟู่ไม่กลับมา เดี๋ยวฉันก็จะกลับที่พักแล้ว ไม่ได้นะครับ คุณจะออกไปไหนไม่ได้ จนกว่าจะได้รับอนุญาต อลันวางขนมครัวซองในมือลงที่จาน ก่อนหันมาคุยกับบอดี้การ์ดคนดังกล่าวอย่างจริงจัง อนุญาตจากใคร พี่หวังฟู่เหรอ งั้นเดี๋ยวฉันโทรบอกเขาก็ได้ ไม่มีประโยชน์หรอกครับ หมายความว่ายังไง บอดี้การ์ดคนดังกล่าวมองดูอลันครู่หนึ่ง ก่อนถอนลมหายใจออกมาแล้วเอ่ยต่อไป คุณต้องอยู่ รอพบคนคนหนึ่งก่อน ใคร เดี๋ยวก็รู้ครับ บอดี้การ์ดคนดังกล่าวตอบแค่นั้น ไม่ได้พูดคุยอะไรกับอลันต่อ นอกจากหันไปคุยกับบอดี้การ์ดอีกคนด้วยภาษาอิตาลี เด็กอะไรวะ พูดมาก ขี้สงสัย และสอดรู้สอดเห็นชิบหาย พูดอะไรระวังปากหน่อย นั่นคนสำคัญของคุณหวังฟู่ ถ้าเกิดเขาเอาไปฟ้องคุณหวังฟู่จะเป็นเรื่องเอา อีกอย่าง เดี๋ยวคุณนายก็จะมาถึงแล้ว กลัวอะไรวะ เด็กนั่นฟังภาษาอิตาลีไม่ออกสักหน่อย เออวะ จะว่าไป กูละเซ็งเลย ที่ต้องมาเฝ้าเด็กนี่ แทนที่จะได้ไปส่งของที่ท่าเรือ อดได้โบนัสเลยวะ เสียดายทำไมวะ ในเมื่อเดี๋ยวพวกเราก็จะได้โบนัสจากคุณนายอยู่แล้ว อลันพยายามทำตัวเหมือนฟังไม่รู้เรื่องว่าบอดี้การ์ดทั้งสองคนคุยอะไรกัน ทั้งที่ความจริงแล้วกลับจดจ่อและคิดตามสิ่งที่ทั้งสองคนนั่งคุยกัน พลางวิเคราะห์ ส่งของที่ท่าเรืองั้นเหรอ แสดงว่าตอนนี้พี่หวังฟู่กำลังส่งของอยู่สินะ ว่าแต่ของนั่นมันคืออะไร แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่ของถูกกฎหมายแน่นอน แล้วอีกอย่าง คุณนายที่กำลังมานี่คือใครกัน แกรก เสียงเปิดปิดประตูดังขึ้น ทำให้อลันหันกลับไปมองก่อนเบิกตาโพงเมื่อพบกับอาคันตุกะผู้มาใหม่ ป้าเหมย ใบหน้าสวยเย่อหยิ่งตามกาลเวลายกยิ้มมุมปากพร้อมทั้งก้าวขาเข้ามา ไงจ๊ะหวังซุนน้อย ถึงขั้นหนีตามหวังฟู่มาถึงที่นี่เลยเหรอจ๊ะ อลันมองดูผู้หญิงที่มีศักดิ์เป็นป้าสะใภ้ด้วยความแปลกใจเพราะรู้สึกเหมือนว่าอีกฝ่ายกำลังมองตนด้วยสายตาสมเพชปนเหยียดหยามนิดๆผมว่าป้าเหมยกำลังเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้หนีตามพี่หวังฟู่ผมแค่มาเที่ยวกับเพื่อน งั้นเหรอมาเที่ยวกับเพื่อน ไหนล่ะเพื่อนของเธอ ไม่เห็นจะมีสักคนอลันถอนลมหายใจออกมาเพื่อระบายความอึดอัดก่อนตอบกับคนสูงวัยกว่า ผมแยกกันกับเพื่อนแล้วบังเอิญมาเจอพี่หวังฟู่เขาจึงพาผมมาที่นี่ หญิงสูงวัยยกยิ้มมุมปากเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่อลันพูด นั่นเป็นแผนการที่ดีนะ ป้าเหมยหมายความว่ายังไงครับ มือเรียวที่บนเล็บถูกแต่งแต้มด้วยสีเลือดนกจับหมับเข้าที่ใบหน้าของอลันก่อนออกแรงบีบจนอลันรู้สึกเจ็บนิดๆอย่าทำตัวไร้เดียงสา ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ใส่ซื่อเหมือนรูปลักษณ์ภายนอกเพราะถึงขั้นทำให้ตาฟู่หลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้คงไม่ธรรมดา ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าเธอมีอะไรดีตาฟู่ถึงได้หลงไหลถึงขั้นกล้าขัดคำสั่งของฉันในวินาทีสุดท้ายของภารกิจ พูดจบหวังเหมยก็สะบัดมือออกจากหน้าของอลันและนั่นทำให้ใบหน้าของอลันหันไปตามแรงสะบัด ป้าเหมยพูดเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจงั้นเหรอ ฉันจะบอกให้ ถ้าอยากคบกับตาฟู่และทำให้ฉันยอมรับ เธอต้องทำตามที่ฉันสั่ง เคยพูดไว้ไม่ใช่หรอ ว่าจะยอมทำตามทุกอย่างถ้าหากได้รักกับตาฟู่ ตอนนั้นที่ฉันได้ยินฉันว่ามันเป็นเรื่องตลกและฉันไม่คิดอยากจะได้สะใภ้เป็นผู้ชาย แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจละ ถ้าเธอให้พ่อของเธอยกหุ้นทั้งหมดในบริษัทให้กับฉัน ฉันจะให้พวกเธอสองคนคบกัน ว่ายังไงทำได้ไหมหวังซุนน้อยอลันมองใบหน้าของคนที่มีศักดิ์เป็นป้าสะใภ้นิ่งงันคู่หนึ่งพลางคิดตามคำพูดของอีกฝ่าย จากลักษณะการพูดแสดงว่าป้าเหมยรู้อยู่แล้วว่าหวังซุนกับพี่หวังฟู่มีใจให้กัน แต่ถ้าให้เดาช่วงเวลาที่ผ่านมาป้าเหมยคงเป็นคนขัดขวางและหาผู้หญิงมาให้พี่หวังฟู่ดูตัวจนหวังซุนเข้าใจผิดแต่มาตอนนี้กลับจะยอมรับ ถ้าเขายอมร่วมมือทำให้ป้าโอนหุ้นให้ แต่ว่าดูจากแววตาแล้ว ป้าเหมยคงแค่ต้องการหลอกใช้ แล้วเขี่ยหัวทิ้ง เพราะสายตาที่ดูเหยียดหยามแบบนั้น ไม่มีทางที่ป้าเหมยจะยอมรับในตัวของหวังซุนหรอก นี่คิดจะใช้ความรักของหวังซุนที่มีเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ช่างเป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจไม่เบา ถ้าผมไม่ยอมทำตามล่ะครับ ริมฝีปากอวบอิ่มที่เคลือบไปด้วยลิปสติกสีแดงแสยะยิ้มมุมปาก ก่อนเดินอ้อมไปนั่งลงข้างหลังอลัน และวางมือลงบนหัวไหล่ทั้งสองข้าง พลางโน้มตัวลงนิดๆ แล้วเอ่ยขึ้นข้างหูอลัน ก็คงต้องใช้ตัวเธอเป็นตัวประกัน ตอนอยู่ที่ไทย หาทางจับตัวอยู่ตั้งนาน แต่ก็จับไม่ได้ ไม่คิดเลยว่าอยู่ดีๆ ก็เดินเข้าห้องมาเอง โดยไม่ต้องวางแผนให้ยุ่งยากนะ หวังซุนน้อย อลันตวัดตาขึ้นมองคนสูงวัยกว่าเล็กน้อย ก่อนก้มหน้ากลับลงที่โต๊ะ พลางคิดจะเอายังไงดี ดูเหมือนว่าเขาจะตกหลุมพรางของป้าเหมยเข้าแล้วสิ จะหนีออกจากที่นี่ตอนนี้ก็คงไม่ได้ เพราะในตึกไม่ได้มีแค่บอดี้การ์ดสองคนที่อยู่ในห้องของเขาเท่านั้น คุณนายจะเอายังไงต่อครับ ผมกลัวถ้าชักช้า เดี๋ยวคุณหวังฟู่กลับมา แผนของคุณนายจะล่มเอานะครับ บอดี้การ์ดหนึ่งในนั้น รีบเสนอขึ้น เพราะเห็นว่าหวังเหมยยังคงไม่สั่งการอะไรสักที ตาคมสวยหลีมองอลันนิดหน่อย ก่อนเงยหน้าขึ้นสั่งบอดี้การ์ดคนดังกล่าว เอาตัวเด็กนี่ไปที่โกดัง บรรยากาศมันจะได้ดูน่ากลัวขึ้น ครับ ชายหนุ่มร่างโตทั้งสองคนก้มหัวรับคำสั่ง ก่อนเดินเข้ามาล็อกตัวอลันให้ลุกขึ้นยืนและพาเดินออกจากห้อง แต่ยังไม่ทันจะพ้นประตู หวังเหมยก็เรียกไว้ซะก่อน เดี๋ยว คุณนายจะสั่งอะไรอีกหรอครับ หวังเหมยไม่ได้ตอบกลับอะไรบอดี้การ์ดคนดังกล่าว แต่เดินเข้าไปหาอลัน จัดการล้วงเอามือถือในกระเป๋ากางเกงของอลันออกมา มองสบตานิดหน่อย ก่อนโยนมือถือลงที่พื้นแตกกระจาย พร้อมด้วยใช้เท้า เหยียบซ้ำเข้าไป แล้วยกยิ้มมุมปากเมื่อเห็นอาการตกใจของอลัน ไม่ต้องกลัวหวังซุนน้อย ป้าไม่ฆ่าหนูหรอก เพราะถ้าทำแบบนั้น ตาฟู่คงไม่ยอมทำตามคำสั่งของป้า ว่าไปแล้ว เธอนี่ก็มีประโยชน์ไม่เบานะ เป็นทั้งเหยื่อล่อพ่อของเธอ และเป็นเครื่องมือทำให้ตาฟู่ทำตามคำสั่งของป้า อลันได้แต่มองหน้าหญิงวัยกลางคนที่มีศักดิ์เป็นป้าสะใภ้พลางคิดในใจ ผู้หญิงคนนี้ช่างร้ายกาจแถมโลภมากอีกต่างหาก ที่สำคัญหลอกใช้ทุกคนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่เว้นแม้แต่พี่หวังฟู่ที่เป็นลูก ผมสงสารพี่หวังฟู่จริงๆนะครับ ที่มีแม่แบบป้าเหมย ร้ายกาจแถมยังหลอกใช้เขามาโดยตลอด คำพูดคำจา ดูฉลาดขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ หวังซุนน้อย เธอกำลังทำให้ป้าแปลกใจนะ รู้ไหม อีกอย่าง ป้าว่าเธอกำลังเข้าใจผิด ป้าไม่ได้หลอกใช้หวังฟู่ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน ป้าให้หวังฟู่ทำในสิ่งที่ต้องการ และป้าก็มอบสิ่งที่หวังฟู่ต้องการกลับคืนไป อย่างเช่น การได้รักกับเธอไง ฟังดูเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ อลันมองหน้าหวังเหมยนิ่งงัน ไม่รู้จะตอบกลับอะไรผู้หญิงคนนี้จริงๆ ได้แต่ปล่อยให้อีกฝ่าย พาตัวเขามาที่โกดังเก็บของ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดที่ตั้งของโกดังนี้อยู่ไม่ไกลกับเส้นทางที่จะไปท่าเรือ จับมัดกับเก้าอี้ พอเข้ามาในโกดัง หวังเหมยก็สั่งให้บอดี้การ์ดสองคน จับอลันมัดติดกับเก้าอี้อย่างรวดเร็ว จนอลันตั้งตัวไม่ทัน เพีย ฝ่ามือบางสาดเข้าที่ใบหน้าของอลันอย่างแรงจนหน้าหัน มุมปากรู้สึกแสบนิดๆ แถมกลิ่นคาวเลือดยังคุ้งไปทั่วปาก เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะ อลันได้แต่สบถในใจ แต่ไม่ได้ตอบโต้อะไร รอดูว่าป้าเหมยจะทำอะไรต่อ เก่งนี่ ไม่โวยวายสักแอะ ป้าเริ่มจะถูกใจเราเข้าแล้วละสิ งั้นมาต่อขั้นตอนที่สองกันเลย ไปเอาถังน้ำมา หวังเหมยพูดกับอลันเสร็จ ก็หันไปสั่งลูกน้องในประโยคถัดมา น้ำเย็นๆที่บรรจุในถังถูกสาดเข้ามาที่หน้าของอลัน ทำให้แผลที่โดนตบตรงมุมปากของอลันแสบขึ้นมากว่าเดิม แต่อลันยังคงพยายามสงบสติอารมณ์ ไม่ให้บุ่มบ่ามทำอะไรตอนนี้ เข้าไปกระชากผมเด็กนั่นให้เงยหน้าขึ้นสิ หวังเหมยหันไปสั่งลูกน้อง ก่อนยกมือถือขึ้นถ่ายวิดีโอของอลัน แล้วกดส่งไปหาหวังเฮิงหง ดีมากหวังซุนน้อย ทีนี้ก็รอเวลาให้พ่อของเธอนำสิ่งที่ป้าต้องการมาแลก ดูสิว่าคนที่บอกรักลูกนักหนาอย่างพ่อของเธอ จะยอมยกอำนาจของตัวเองเพื่อแลกกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหรือเปล่า เท่านี้ใช่ไหมครับ ที่ป้าเหมยจะให้ผมทำ ถ้าพอแล้วก็แก้มัดให้ผมด้วย โอ๊ะ จริงด้วยสินะ ป้าไม่ควรทำให้ว่าที่ลูกสะใภ้ต้องช้ำไปมากกว่านี้ เพราะเดี๋ยวตาฟู่มาเห็นจะโกรธเอา หวังเหมยเอ่ยขึ้นอย่างคนถือไพ่เหนือกว่า อีกอย่างเธอคิดว่าถึงแก้มัดให้ เด็กบอบบางอย่างหวังซุนก็ไม่มีทางตอบโต้อะไรได้ แต่ทว่าเธอกำลังคิดผิด เพราะทันทีที่เชือกหลุดออกจากมือ อลันก็ลุกขึ้นจับข้อมือของหนึ่งในบอดี้การ์ดสองคนนั้น ไขว้ไปด้านหลัง แล้วใช้มือสับเข้าที่ท้ายทอยของบอดี้การ์ดคนดังกล่าวจนหมดสติ ก่อนดึงเอาปืนตรงเอวของบอดี้การ์ดคนนั้น ยิงไปที่บอดี้การ์ดอีกคน ปังปัง ลูกกระสุนสองนัดแรก เจาะเข้าที่ขาบอดี้การ์ดคนดังกล่าว จนล้มลง ปัง และนัดต่อมาเจาะเข้าที่มือของอีกฝ่ายที่ทำท่าจะยิงสวนกลับมา อลันเดินเข้าไปเก็บปืนของอีกฝ่ายที่ตกลงที่พื้น ก่อนแสยะยิ้มให้ไม่ได้สนใจเสียงร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดของบอดี้การ์ดคนนั้นเลย ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำเอาหวังเหมยได้แต่ยืนมองตัวแข็งทื่อ เมื่อเด็กที่เธอคิดมาตลอดว่าบอบบางอ่อนแอ ไม่สมกับเกิดเป็นผู้ชาย กับจัดการชายหนุ่มตัวโตสองคนได้ในชั่วพริบตา ถ้าเธอจะทำอะไร น้ำเสียงที่ดูสั่นไหวอย่างตื่นตระหนกของหวังเหมยทำเอาอลันกระตุกยิ้มมุมปากก่อนก้าวขาเข้าไปหาอย่างช้าๆ หมดเวลาสนุกแล้วครับป้าเหมย ตอนนี้ผมคงต้องรีบไปก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันเรือสินค้าออก ไว้เสร็จงานแล้ว เราค่อยมาคุยกันเรื่องผลประโยชน์ต่อนะครับ อ๋อ แล้วก็ที่ป้าเหมยตบหน้าผมเมื่อกี้ มันเบาไปนะครับ พูดจบ อลันก็ยกยิ้มมุมปากก่อนหมุนตัวเดินออกไป ปล่อยให้หวังเหมยที่ถูกเขามัดติดกับเก้าอี้ดีดดิ้นไปมา ทั้งพยายามส่งเสียงอู้อี้ ผ่านผ้าที่โดนมัดปาก อีกด้านหนึ่ง เอธานที่นั่งอยู่ในรถ กดโทรออกละลัวหาอลัน แต่ก็ไม่เป็นผล เอายังไงครับผู้กอง บุกเข้าไปเลยไหมครับ หนึ่งในทีมปฏิบัติการเอ่ยถามเอธาน เมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่สั่งการอะไร ยังก่อน เราต้องรอสัญญาณจากอลันก่อน แต่นี่พวกเราเฝ้ารอดูสถานการณ์มาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ หรือว่าเด็กของผู้กองจะเจอปัญหาครับ การสันนิษฐานของหนึ่งในทีมทำให้เอธานขมวดคิ้วคิดตามก่อนตอบกลับไป ไม่หรอก ถ้ามีปัญหาจริง อลันคงส่งสัญญาณกลับมาแล้ว ผู้กองเชื่อมั่นในเด็กนั่นมากแค่ไหนหรอครับ เอธานจ้องมองลูกน้องของตัวเองคู่หนึ่งก่อนตอบกลับไป เท่าชีวิตของฉัน เพียงเท่านั้นทุกคนในทีมก็พยักหน้าให้เอธานอย่างเข้าใจ ติงติง เสียงมือถือที่ดังขึ้นทำให้เอธานรีบกดรับสาย เพราะคิดว่าเป็นอลัน คนดีเป็นไงบ้าง เด็กนั่นอยู่ไหน เอธานขมวดคิ้วแปลกใจ เพราะเสียงที่ดังมาตามสายไม่ใช่เสียงของอลัน อย่างที่เขาคิด แต่กลับเป็นเสียงทุ้มดุดัน ซึ่งเขาไม่คุ้นเคยว่าเป็นเสียงของใคร นายเป็นใคร แทนที่จะตอบคำถามของเขา แต่ปลายสายกลับถามย้ำด้วยคำถามเดิม แถมน้ำเสียงยังดูดุดันขึ้นอีกหนึ่งระดับ ฉันถามว่าเด็กนั่นอยู่ไหน อลันอยู่ที่ไหน เอธานนิ่งไปครู่หนึ่ง ไม่คิดว่าคนในสายจะเรียกอลันว่าอลัน แทนที่จะเป็นหวังซุน พลางคิดว่าใครกันที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของอลันนอกจากเขา จู่ๆใบหน้าของชายหนุ่มหล่อเหลาสมบูรณ์แบบ ที่เขาเคยเจอตอนอยู่ที่โรงพยาบาลก็ลอยเข้ามา นายคือคนที่พาอลันไปเยี่ยมฉันที่โรงพยาบาลเมื่อเดือนก่อนใช่ไหม ฉันถามว่าอลันอยู่ไหน นายใช้ให้เด็กนั่นไปทำอะไร ฉันขอสั่งให้นายเอาตัวเด็กนั่นกลับมาเดี๋ยวนี้ เอธานถอนลมหายใจออกมาให้กับคนปลายสาย ที่เริ่มจะวางอำนาจกับเขาอย่างเหนื่อยใจ แต่กลับไม่แปลกใจเลยสักนิดที่อีกฝ่ายจะร้อนรนแบบนั้น เพราะจากวันที่เจอกันในโรงพยาบาล แค่มองแวบเดียว เขาก็ดูออกแล้วว่าอีกฝ่ายคิดยังไงกับอลัน นั่นจึงทำให้เอธานเข้าใจ และไม่ได้ตอบโต้อะไรที่ทำให้คนในสายหัวร้อนขึ้นกว่าเดิม เขาเข้าใจว่าอีกฝ่ายคงเป็นห่วงอลัน ซึ่งมันไม่ต่างจากเขาเลยสักนิด ท่าเรือขนส่งสินค้า ใน จี พี เอส บอกว่าอลันกำลังไปที่นั่น ถ้านายเป็นห่วงมาก ก็ตามไปแล้วกัน เอธานตอบกลับแค่นั้น ก่อนกดวางสาย ไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะต่อว่าอะไรอีก เพราะเขาไม่มีเวลาต่อล้อต่อเถียงหรอก เวลานี้สิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของอลัน ไปที่ท่าเรือ อเล็กซานเดอร์หันมาสั่งกับเล ก่อนเดินไปที่รถ ตรงไปยังท่าเรือขนส่งสินค้าทันที